ในการพูดนี่มันก็มีประโยชน์ได้ พูดในสิ่งที่จำเป็น แต่ไม่จำเป็นจะต้องพูดทุกเรื่อง พูดกับคนที่สำคัญ แต่เราไม่จะว่าจะไปสำคัญในการพูดกับทุกคน แล้วก็เรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่ควรจะพูดบ่อย พูดซ้ำซาก พูดอะไรที่แบบไม่จบไม่สิ้น พูดแล้วพูดอีก กลายเป็นเรื่องน่าเบื่อหน่าย ฉะนั้นการพูดของพวกเรานี่ ไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่อง หรือว่าพูดกับทุกคน พูดในสิ่งที่จำเป็น พูดในเวลาที่สมควร แล้วก็ไม่ควรที่จะพูดบ่อย พูดมาก หรือว่าพูดอะไรที่เพ้อเจ้อส่อเสียด หรือว่าโกหก ถ้าเราสามารถที่จะใช้คำพูดที่มันถูกกาล ถูกเรื่อง ถูกเวลา ถูกบุคคล การพูดก็จะเป็นประโยชน์ การพูดก็จะเป็นเครื่องที่จะส่งเสริมให้เกิดคุณค่า นำพาไปสู่ความเจริญด้วยการพูดเนี่ย